เฟือง sprocket คันนี้ก็จะหมดด้วยครับนี่ เอา อ่ะสบายครับ <laughs> ใช้แมคโครดันแบบนี้ โอ้ป๋าหว่างครับผม ไม่เจอนานเลย มิตซูบิชิฟูโซ อ่ะอยู่กับ Komatsu Pc หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่น แปด นะครับ อยู่กับงานขุดสระขุดลอกสระเก่านะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่ง อุดรครับ อ่าก็ พามาดูงานขุดสระครับผม อยู่กับจอจ้อยสายจกนะครับ <laughs> ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่ง อุดรด้วยนะครับ เอาพี่จ้อยบอกว่า เอาได้เท่าที่เอานะครับ เพราะว่า ดินโคลนด้านล่างนี่ ค่อนข้างลึกนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับผม รถแมคโครนี่มายืนแทบไม่ได้ครับ อันตรายครับโซนแถวนี้ เจอโคลนลึกๆนี่ ไม่น่าไว้วางใจนะครับ เป็นดินเหลืองดินมันปูด้วยครับผม ลงจากหน้าดินไปประมาณ สามสิบ เซนแล้วก็เป็นดินมันปู ไม่มีชั้นลูกรังนะครับ แถวนี้เป็นดินมันปูแล้วก็ดินเหนียวไปเลย บางที่ก็เป็นดินกะทินะครับ อ่ะเต็มแล้วครับผมป๋าวาง สองสองห้าเทอร์โบ สบายสบายเลย โอ้ลอกสองชั้นครับ ทำเป็นเบิร์มสระสองชั้นครับผม นี่ฝั่งนี้ก็ เอาไม่ได้ครับ เอาได้เฉพาะเท่าที่เอื้อมถึงนะครับ มาเยี่ยมเยือนโซนโนนสูงอีกแล้วครับผม แถวบ้านไม่มีงานครับ <laughs> แมคโครย้ายมานี่หมด รถดำก็วิ่งกันแค่สามคันนะครับ ไม่รู้ว่าวิ่งไกลหรือเปล่า รอติดตามครับ โอ้ดูชั้นดินมันปูครับผม สีเหลืองๆ ตรงด้านหน้ารถแมคโครนะครับ ดินตัวนี้นี่เอาไปปั้นเตาถ่านนะครับปั้นเตาถ่านนี่แถวบ้านนี่ชอบมากครับนี่ เขานิยมเอามาปั้นเตาเตาถ่านนะครับ เตาเผาถ่านเพื่อที่จะ มันไม่ค่อยแตกไม่ค่อยร้าวครับ ดินตัวนี้จะดีครับผม แล้วก็รองลงมาก็เป็นดินจอมปลวกนะครับหรือว่าดินโพนนั่นเองนะครับที่เขาชอบเอาไป ปั้นทำเป็นเตาเผาถ่านนะครับ ถ้าอยู่โซนแถวบ้านนี่ได้ขายดีนะครับดินมันปูตัวนี้นี่ เพราะว่าแถวนั้นเขา เผาถ่านเยอะครับ โอ้ฝุ่นตลบอบอวนมาแต่ไกลเลยครับ เจ้าร็อกกี้สองร้อยสิบ เสียอุ้ย โอ้ไปทำเครื่องมาใหม่อะไรทำไมถึง มีเสียงดังเคกๆเนาะนี่ สองร้อยสิบครับ Isuzu Rocky แต่ว่าแต่ก่อนนี้น่าจะเป็นหัวยาวนะครับดูจากแชสซี น่าจะเป็นหัวยาวมาก่อนแล้วก็มาแปลงยกเครื่องยกหัวนะครับ ยกระบบใส่ใหม่นะครับ สองร้อยสิบ หม้อก๋วยเตี๋ยวหกนิ้ว ไปหน่อย คนเก่าล่ะคนที่ไปอยู่บ่อหินนั่นล่ะ เออ รถหลายได้ฟังคุณ รถหลาย หลายบักคักมาทหารละ
สายเป็นสายเลยครับ
ก็มาทหารละเมื่อกี้นี่
หน้าตากับพ่อท่านพ่อท่านได้ดันพ่อไปอยู่ดิ
ไปแท้ มันไปเฮ็ดหยังเงิน
จอดไปเนี่ย
<laughs> รถไถตอต้า <laughs> สวิว่า ไปจอดนั่งเล่นอยู่หน้างานเฉยๆยังไม่ดัน <laughs> แทนที่จะมาทำทางอยู่ที่บ่อโอ้ ทางออกบ่อก็ค่อนข้างน่วมครับ โซนแถวนี้นี่ ถ้าไม่แห้งถึงประมาณนี้จริงๆนี่วิ่งไม่ได้นะครับ งานลงบ่อดินงานลงลอกหน้านาแบบนี้นี่ โซนนี้นี่จบข่าวเลยถ้าไม่แห้งแบบนี้นะครับ นี่ว่าขนาดแห้งๆครับดินมีแต่วิ่งไปมีแต่ฝุ่นนี่ ยังน่วมครับ เอาไปครับสองร้อยสิบ โอ้ โยกเมื่อกี้นี่ <laughs> เสียวแหนบครับ Komatsu Pc ร้อยสามสิบ บางกอก Komatsu เซล ตัวท็อปครับตัวนี้เป็นตัวท็อปกล้องหลังนะครับ โอ้ซีลกระบอกอาร์มด้านบนนี่ มันซึมหรือเปล่าลูกพี่ทำไมบูมเปียกๆ เอามาแล้วครับป่าลุง นายหน้า โซนโนนสูง โนนสูงทุ่งโพเครือไว้ดิน <laughs> มาตรวจงานสระแล้วครับนุ่น ป่ารุ้งป่ารุ้ง อ๋อมาแล้วครับผมเสียป้าย ป้ายดัมซิ่งป้ายดัมซิ่ง โอ้ลมแรงมากครับผม โอ้ โอ้ปลาหว่างตามมาติดๆเลยครับผม โอ้มาเร็ว <laughs> ปลาหว่าง นี่ครับ อี เอช เจ็ดร้อยครับ เสียบปลาย หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้า เสียปลายบอกว่าแต่ก่อนคันนี้นี่ เป็นรถดั้มหัวยาวนะครับ หน้ายาว เขามายกหัวสั้นใส่นะครับ แล้วก็เลื่อนช่วงใหม่ โอเคนะ ดูลักษณะการวางครับ เป็นหัว เค แอล ครับ หัวลิง อีโน่โอ้ลมเอ้ยลม มาแห้งแต่บัดนี้พี่น้องลมก็ได้ <laughs> มันดังสวดสวดสวดอยู่บ่ชึบ อ้าวไปโอ้โยกเยกโยกเยกร้อยหกแปด <laughs> เนี่ยป้าวางครับ สองสองห้าเทอร์โบครับผม เทอร์โบอินเตอร์ น่าจะเป็นเครื่องตัวไหน หกดี สิบหก สิบเจ็ด หรือเปล่าอายุเยอะแล้วครับป้าวาง อ้าวเสียปลายจมแล้วครับ <laughs> โอ้ มองไม่เห็น โอ้ น่าจะเดินแมคโครไปดันท้ายหรือเปล่า เจ้าสโลเหลือง <laughs> ดินไม่ได้ครับ ดินแถวนี้นี่ อันตรายครับ เข้าข้างเฟืองท้าย อ่ะ เต็มแล้วครับผม ไป สองสองห้าเทอร์โบ อ๋อ เสี่ยอุ้ยมาพอดีครับผม เดี๋ยวไปดู เสียไปหน่อย โอ้ เอ๊ะ รถหนักด้วยครับ
บอสของรอเลยวะ
ครึ่งล้อครับนี่ ยางเก้า ถ้าเป็นยางแปดมิดล้อไปแล้วครับ รอเจ้าสโลเหลืองครับผม นี่ครับเจ้าร็อกเสียอุ๋ย เป็นร็อกหัวกว้างนะครับ หัวเก๋งหัวกว้างครับ โอ้ เอาดินเหนียวมาอัดก็ไม่อยู่ครับ เอามาแล้วครับผมเจ้าสโลเหลือง <laughs> โอ้ยังดีนะที่ว่าจมไม่ไกลนะครับ เฟือง sprocket คันนี้ก็จะหมดด้วยครับนี่ เอา อ่ะสบายครับ <laughs> ใช้ไมโครดันแบบนี้ เอาพี่จ้อยนี่ต้องเอาดินเหนียวมาอัดแล้วครับผม กองอยู่ตรงนั้น ไม่งั้นวิ่งไม่ได้ครับทางมันน่วมมากครับแถวนี้นี่ เดี๋ยวอัดเสร็จก็วิ่งกันต่อครับ พอดีแหละรถแม็คโครก็เดินมาทำทางด้วย อ่ะโอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ